สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะคะ จะบอกว่าที่นี่คือจังหวัดนครพนมนะคะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่ วัดโคสะมังคลารามนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปชมความสวยงามของวัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งเขากำลังเพิ่งสร้างเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามพร้อมกัน ไปกันเลยค่ะ
ถ้าใครขึ้นทางบันไดข้างหน้าเหมือนพี่เต็มวันนี้นะคะ ก็จะถึงชั้นที่สองเป็นชั้นแรกเลยนะคะ จะเจอพระประธานสีทององค์ใหญ่เป็นจุดให้ทุกคนมาแล้วได้กราบไหว้กันค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าวัดหรือเจดีย์แห่งนี้นะคะ จะประดับตกแต่งด้วยพื้นสีม่วง ตัดกับสีทองอร่ามงามตาเลยทีเดียวค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดทำบุญประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันต่างๆในเจ็ดวันนะคะ ชั้นที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสวยงามพอสมควรเนาะ ต่อไปเราไปดูชั้นที่สามกันค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่สามนะคะ พี่เต็มเจอสิ่งนี้ก็คือภาพเรื่องราวของรามเกียรติ์ในตอนต่างๆนั่นเองค่ะ พี่เต็มก็จะพาชมคร่าวๆเนาะ แล้วเราก็จะไปที่ชั้นที่สี่กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ออกมาจากชั้นที่สามนะคะ ก็จะมีทางให้ขึ้นรอบข้างๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้แดดค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเข้ามาข้างในกันเถอะค่ะ อ่า ตรงนี้มีลิฟต์ให้ขึ้นนะคะ แต่ว่าทางวัดไม่ได้เปิดไฟเนาะ ขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาขึ้นทางบันไดเหมือนเดิม ดีที่สุดแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นที่สี่แล้วนะคะทุกคน ยังมีให้ขึ้นไปอีกอยู่นะ หอบ เมื่อย เหนื่อย หอบ อ๋อ อันนี้ยังอยู่ในการลำดับการเช็คความเรียบร้อยอยู่นะคะ เพราะว่าเห็นบางจุดพี่เต็มเห็นบางจุดมีติดกระดาษแปะ ตรงที่ไม่เรียบร้อยยังรอช่างแก้ไขอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ชั้นที่สี่นะคะ ตรงนี้คือชั้นที่สี่ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือชั้นที่สี่ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ ว่าชั้นที่สี่มีอะไรบ้างเอ่ย นี่นะคะ ก็จะมีบันไดให้ขึ้นเหมือนกันนะคะ แดดแรงเนาะเราไม่ไป ก็จะมองเห็นข้างล่างประมาณนี้นะคะ นี่เราไปดูชั้นต่อไปยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะคิดว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ห้องเก็บของ อ่ะ มีลิฟต์นะคะ มีลิฟต์แต่ว่า ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไป ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นชั้นที่ ห้า ชั้นที่ห้านะคะ น่าจะเป็นชั้นสุดท้าย แล้วก็ตัน แล้วก็ตัน แล้วก็ ไม่มีอะไร อ๋อ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับชั้นที่ห้า ก็จะเป็นอันนี้คือมองทะลุผ่านลงไป ชั้นที่สี่เมื่อกี้
ชั้นที่พี่เต็มกำลังจะลงไปนี่ก็คือชั้นข้างล่างสุดนะคะ คือชั้นที่หนึ่ง ซึ่งเราต้องเดินไปเข้าข้างหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ห้องเรียน สถาบันพลังจิต ตามพระกรุณา
เข้ามาแล้วนะคะ ข้างล่างสุดก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ เราจะส่งเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าเขากำลังเรียนอยู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวัดโคสมังคลาราม มีทั้งหมด ห้า ชั้นตามที่พี่เต็มพาทุกคนไปชมมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ของพี่เต็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามพี่เต็มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย